รัฐสภาญี่ปุ่นถกประเด็น เอ ไอ สร้างภาพล้อเลียน Ghibli เข้าข่ายละเมิดลิขสิทธิ์หรือไม่ กลายเป็นประเด็นร้อนทันทีแหละนะครับ เมื่อ เอ ไอ อย่าง chatgpt เริ่มที่จะสามารถสร้างภาพสไตล์ Ghibli ได้ออกมา feel อารมณ์ต้นฉบับ จนแทบแยกไม่ออก ซึ่งกระแสดังกล่าวก็ร้อนแรงถึงขั้นถูกยกนำไปพูดในรัฐสภาญี่ปุ่นเมื่อวันที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมา โดยมาซาโตะ อิมาอิ สมาชิกพรรคประชาธิปไตยรัฐธรรมนูญ ตั้งคำถามกับสภาว่า เอ ไอ วาดภาพแนว Ghibli แบบนี้ผิดกฎหมายลิขสิทธิ์ไหม ซึ่งทางฝั่งฮิโรฮิโกะ นากาฮาระจากกระทรวงศึกษาธิการก็ได้ตอบว่า ณ ตอนนี้กฎหมายญี่ปุ่นยังไม่คุ้มครองสไตล์การวาดหรือไอเดียการรังสรรค์ภาพแนว Ghibli ออกมา และยังไม่นับว่าผิดกฎหมาย แต่ถ้าภาพนั้นเหมือนจนทำให้คนเข้าใจผิดว่าเป็นงานของ Ghibli จริงๆ หรือมีความคล้ายจนดูเหมือนลอกเลียนแบบ แบบนี้ก็อาจผิดได้ ถึงแม้สตูดิโอ Ghibli ยังไม่ได้ออกมาแถลงการโดยตรง แต่คำพูดของฮายาโอะ มิยาสกิ ผู้ร่วมก่อตั้งสตูดิโอในคลิปเก่าที่เคยวิจารณ์แอนิเมชันที่สร้างด้วย เอ ไอ ว่าเป็นการดูถูกชีวิตมนุษย์ ก็ยังดังก้องอยู่ในใจแฟนๆแหละนะครับ และมันก็ได้กลายเป็นข้อถกเถียงของจุดตัดกันระหว่างศิลปะดั้งเดิมกับเทคโนโลยีว่าแท้จริงแล้ว มันเป็นเส้นกั้นบางๆระหว่างแรงบันดาลใจกับการลอกเลียนแบบหรือเปล่า